น่ามาแล้วล้างอันนี้ด้วยล้างถ้วยล้างถ้วย ล้างถ้วยครับแบรนดอนล้างถ้วยช่วยแม่ครับ แบรนดอนดื้อเนาะแบรนดอนไม่ดื้อหรอก ล้างถูถูนี่ด้วยถูนี่ด้วยนั่นแหละถูตรงนี้ด้วยนั่นแหละถูตรงนี้ด้วย ถูข้างนี้ด้วย สะอาดพอหรือยัง สะอาดพอยังลูก พอแล้ว
This.
อันต่อไป นั่นแหละ สะอาดอีกถูอีก อย่างนี้
This.
นั่นแหละถูถู
Two.
ถูก่อนถูก่อนถูเอาข้างนี้ถูเอาสกอตไปถูดู
Two.
ครับผมถูก่อน ครับผม ถูข้างนี้ด้วยลูกถูข้างนี้ด้วย เก่งลูกเก่งเก่งคนเก่งเอาถูข้างนี้ด้วยครับล้างถ้วยล้างถ้วยช่วยแม่ครับ เคล็ดลับจ้ะค่ะถ้าลูกอยากเล่น <laughs> ลูกอยากเล่นครับพี่น้องลูกอยากเล่นเคล็ดลับแม่น้อยให้ลูกล้างถ้วยซอย ถูถูลูก ผู้เบาเพิ่นอยากเล่นฟองน้ำค่ะเพิ่นอยากเล่นสกอตไบรท์เลยอยากเล่นแบบว่าน้ำยาล้างจานล้างมือสินะคะ น้องอะไรก็เลยจัดเลยค่ะ จัดให้เพิ่น ล้างถ้วยซอยนะคะล้างถ้วยซอย ก็เป็นการฝึกให้ลูกหูจักล้างถ้วยค่ะพี่น้อง บ่แม่นเป็นการใช้แรงงานเด็กน้อยเด้อค่ะ ถูลูกเพิ่นให้นะคะแม่น้อยก็เลยแบบว่า ให้เพิ่นมาซอยล่างเพิ่นก็เลยเงียบอะค่ะอะไรลูก กินลูกกิน แม่น้อยป่วนแบบนี้ค่ะอยู่กับลูกก็ป่วนแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็ ถึงมีแต่คลิปแบบนี้ค่ะคลิปป่วนๆนะคะ คลิปป่วนๆคลิปเล่นๆบ่แม่นคลิปใส่แรงงานเด็กน้อยเด้อค่ะ นั่นแหละลูกเป็นการฝึกให้ลูกฮู้จัก ล้างถ้วย ฝึกไว้เนาะค่ะเพื่ออนาคตข้างหน้าเพิ่นสิได้ซอย หาโอกาสที่จะให้ลูก ล้างรับหน้าที่ล้างถ้วยจานแทนอะไรล่ะลูก
No, because you said.
อู้ยเป็นแซ่บแถวกินลูกกินอ้ำเลย อยู่กับลูกกับแบบนี้แหละค่ะลูกกับแม่ลูกอ่อนกับแบบนี้แหละค่ะ คันนี้ด้วยลูกคันนี้นะ นั่นแหละ เก่งเว้ยคนเก่ง กว่าเสร็จแล้วก็ใส่เวลาโดนเติบค่ะพี่น้องเพราะว่า เล่นไปน้ำล้างไปน้ำ จี๊ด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  เล่นดีๆค่ะล้างดีๆสะอาดหรือยังสะอาดยังลูก ข้างนี้ด้วยถูตรงนี้ด้วยถูตรงนี้นั่นแหละถูเลย ถูอย่างนี้เลยนั่นแหละ ถู ถูขึ้นถูลง เสร็จแล้ว เอาอีกอันหนึ่งก่อน เออ นั่นแหละลูก เคล็ดลับ เคล็ดลับสอนลูกค่ะพี่น้อง ต้องให้เพิ่นเล่น ปิ๊บปิ๊บ เออ นั่นแหละลูก ความสุขค่ะ เด็กน้อย ส่วนมากเด็กน้อยเพิ่นสิมักแบบนี้กันค่ะ ก็ให้เพิ่นเล่นไปค่ะ เล่นไปนำ ล้างไปนำนะคะ ก็เป็นการฝึกเพิ่นไปนำโตนำนะคะ เสร็จแล้ว นะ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  เออ เสร็จยัง ว้าว เสร็จยัง อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ด้วย อันสุดท้ายด้วย อันนี้ด้วยครับ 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 เอาไว้ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เอาตรงนี้แหละ เอานี้ เอานี้นะ อะไรลูก เคบผม ครับ ตาตา เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ก็จะเข้ามาสามมาติดมา <laughs> โอ้ย หนอแม่น้อยบอกลงผิดลงหน้าลงหลัง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาผู้บ่าวป่วนมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แล้วก็เป็นการ <laughs> ลูกมักลูกอยากเล่น ก็เป็นการสอนให้เพิ่นฮู้จักล้างมือ <laughs> ล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็ในการเล่นไปนำโตนะคะ เป็นการฝึกฝนไปนำโตอีกอย่างหนึ่งค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก ครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อน ครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อน เล่นม่วนแล้วค่ะ บอกว่าบอกครับผม ครับผมก่อนเร็ว ครับผมก่อน ครับผมก่อน ครับ <laughs> เออ อะไรนะลูก